เอาละครับพบกับผมนะครับ KoonChayFiw อีกแล้ว เย้ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม วันนี้ <laughs> รู้สึกบอลเราใกล้จะหมดแล้ว เรามาทำบอลเพิ่มดีกว่า มาพักการหา <laughs> โปเกมอนในตำนานไว้ก่อน บอลรู้สึกจะไม่ค่อยมีวัตถุดิบเลย มีเหล็กเหลืออยู่นิดนึง มีฝาเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ไม่เหลือเลย <laughs> ไม่เหลือเลยเหรอ ทำได้หน่อยเดียว แต่ตุ่มเยอะมากเลยตุ่ม รอต้นเหล็กเกิดโตเนี่ย จึ๊บจึ๊บเอาไม่ใช่ไม่ใช่เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ นี่จำได้จำได้ อยู่ไหนวะ นี่ยังมีเหล็กอยู่ มา ได้กี่อันเนี่ย ขอสักครึ่งหนึ่งก่อน ปึ๊บ50โอเค50อัน น่าจะ พอดีมั้ง มีอีกอันหนึ่ง เราไปเผาไว้รอแล้วกัน จึ๊บ ทีนี้ก็ได้เวลาทำการเก็บแอปพลิคอนแล้ว มา เก็บมันไปเผาด้วยดีกว่า มัน เหลืออยู่หน่อย เดี๋ยวค่อยแล้วกัน นะต้องเอาสีดำกับสีเหลืองเยอะๆ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เก็บเก็บ มาจึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บ นี่ สีดำปลูกไว้หน่อยเดียว เก็บไป สีแดงน่าจะเอาออกสักหน่อย สีแดงออกหรือสีขาวออกดีวะ สีขาวแล้วกัน จึ๊บปึ๊บ สีแดงด้วยจึ๊บปึ๊บ มีดำอยู่9แปะไป แปะแปะ แปะแปะ โอเค <laughs> ได้ไปดำเพิ่มมาหน่อยเดียวเอง แล้วก็ทำ timer ball เพิ่ม timer ball ใช้สีแดง สีแดงดำขาว สีขาว จึ๊บ เอ้า ไม่เก็บ มา ได้เท่าไหร่เนี่ย เก็บไว้เยอะๆก่อนแล้วกัน แดง สีขาว สีน้ำเงินเอาไปด้วย เอ๊ะ น้ำเงินพอแล้ว น้ำเงินพอแล้ว เหมือนจะมีเยอะแล้ว เห็นในกล่องเมื่อกี้ สีเหลืองก็น่าจะเยอะแล้ว สีแดงไป เหมือนต้นเหล็กเราจะไม่โตเลยอะ <laughs> ยังเท่าเดิมอยู่เลยอะไม่โตขึ้นเลย โอ้โหโอ้โห เนี่ยเท่าเดิมไอ้ trader <laughs> นึกว่าจะเล่นมายากลเมื่อกี้แม่งวิ่งเข้าไปหลบหลังกระบองเพชรพอดีนึกว่าหายไปแล้ว อ่ะ เอ้า ช่างมัน ไม่เอาหรอก เราน่าจะขุดหินเพิ่มเพื่อที่จะได้ ไปรอไคโอก้าต่อ ดีไหม เนี่ยอยากพิสูจน์ไอ้นี่มัน drop เหล็กไหมเนี่ย เอา อ่ะ ในสแลด ไม่ drop อ่ะ มัน drop อะไรไหมเนี่ย ไม่ได้ดูมาด้วย ไม่น่าจะ drop ไอตัวเนี่ยแม่งมีท่าสเก็ต แต่ใช้ไม่เป็นว่ะ มา โอ้โห ใช้นี่ด้วย ใช้นี่ด้วยมาสักหน่อย บอส อ่ะ จึ๊บ อ่ะไม่โดนอีก เก็บมาสิฮะ ปึ๊บ ไม่โดนว่ะ โหตัวโคตรใหญ่ อ่ะ เอาเล้ง เปี้ยง จิรชีพไป80เอ้าได้ EP ออกมาอีกแล้ว เอาไปขายเลย ไอ้ไฟก้อนเกิดไฟก้อนเกิดมีบอลเหลืออยู่ไหมเหลืออยู่ นะ ไฟก้อนเอ๋ย ไฟก้อนแพ้ธาตุอะไรวะ ไฟก้อนเวล45ไปเลยควิกบอล แล้วเราอยู่ตรงไหน ต้องมาอยู่ไกลมากเลย เอือ ออก อีกที่หนึ่ง เมกาวายเกิดอีก ควิกบอลลูกสุดท้าย ได้ไหมวะ ไม่ได้ ช่างมันละกันเอาไฟก้อนไปทำอะไรวะ ไฟก้อนธาตุมังกรมังกรดิน น่าจะมังกรดิน ดับ ดับดิน ดับเจมดินว่ะ เดี๋ยวไปขายได้ เอ๊ะสู้ไม่ได้นี่วะ อันนี้เวล35 35ต้องเจอ นี่ ไอ้คงอะเรายังไม่เวล75สักที มี2ตัว ตังเพิ่มมาพันหน่อยๆเอง เดี๋ยวเอาอันนี้แป๊บหนึ่ง อ่ะ ไป แอปพลิคอนจะโตอย่างวะเนี่ย แง่ๆพิซซ่าเราอยู่ไหนอยู่นี่ เฮ้ยเมื่อกี้พูดเหมือนช้างกูอยู่ไหน วายใช่นี่วะ มา อ่ะโตแล้วโตแล้วโตแล้ว สีดำ ต้องการสีดำเยอะๆเลยโอ้เกือบตกรู อันนี้โตมาหน่อยนึง อ่ะ สีดำเกิดอีกไหมไม่เกิดแล้วเอาไปเผาเอาบินเราบินได้เราบินได้ เอือจะบินได้หรือบินไม่ได้กันแน่วะ บางทีโดดอยู่ดีๆก็บินอ่ะเนี่ย จึ๊บมาโดด2ทีบิน มาเตาเผา จึ๊บ สีแดง สีดำ นี่ แล้วก็นี่ สีเหลืองมีแล้วใช่ไหมเนี่ยมีตั้ง23อันสีเหลืองเก็บไว้ก่อน กล่องเราเริ่มรกแล้วเนี่ย มา คว้าควิกบอลอีกสักหน่อยแล้วกัน สีขาวกับเหลืองทำอะไรได้ ควิกบอลทำยังไงวะ งี้ ได้9ลูกเอง มีบอลอะไรน่าสนใจไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ บอลอะไรน่าสนใจ รัวบอลนี่จับอะไรอะจำไม่ได้วะ นี่ควิกบอล อันนี้ สปอร์ตบอล พรีเมียร์ไม่เอาไม่เอาไม่เอามา ไทม์เมอร์บอล น่าจะดี อันนี้ นี่ก็น่าจะดีจับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นี้นี่มันซาฟารี นี่ จับโปเกมอนตอนกลางคืน ใช้สีเขียว แต่เราไม่ได้ปลูกสีเขียวไว้อะดิ Friend Ball Friend Ball จะไปจับตัวอะไรจับตัวที่จับแล้ว ไดบอลไดบอล สีชมพูอ่ะ ให้ดูขอดูหน่อยว่าร้านค้าเป็นไงบ้าง แบบยัง <laughs> แบบยังบัก เมื่อกี้โดดแล้วมันบินบักเลย ขาย Friend Ball Heal Ball อะไร ลักลี่บอลไม่รู้อะ ลักยู <laughs> ลักยูลี่บอลนะ ซื้ออะไรไปดี ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย นี่ซื้อไปเพิ่มมันจะเพิ่มกี่ turn วะ เราเพิ่ม speed ไป ลองดู ใช้ปุ๊บมันจะหายไหมอ่ะเพิ่ม speed เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันต้องใช้ แบบนั้น เออมันไม่เหมือนในเกมมันนะ ท่านี้เราขายทิ้งไปแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะกิฟต์ Flash Cannon ว่ะซอสแดนนะ ขายของ ขายนี่ขายนี่ อ่ะพอละ อ่ะกดปิดไม่ได้เออลืม เปิดวิธีค้าไปอยู่แม่งปิดไม่ได้ด้วย มาเอาอันนี้ไปเผาก่อน ลืมเผา ควิกบอลควิกบอล จึ๊บ อ่ะเผาเกียร์แล้ว40เหมือนไม้จะหมด มา นี่ยังเหลืออยู่ ให้เผาเสร็จแล้วจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ ครับอันนี้ก่อนเลย นี่ต้องมาก่อน อันต้าบอล แดง ดำ ขาว ครับบอลอะไรเพิ่มอีกดี เฮฟวี่ แล้วก็ อะไรอีกอะ สปอร์ตบอลแมว นี่อะ นี่ไม่ได้ไม่ได้ Fast Ball เราหายไปหมดแล้วอ่ะครับสักหน่อยแล้วกัน มาเอาไปเผา เอาอะไรเผาดีอะไรเยอะสุดนี่อะไรเยอะสุด ตีตีได้เวลาใช้ค้อนแล้ว ปึ๊บ เป่ง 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 อ้าวขี้เกียจตีว่ะ ตัดเลยเขาตัดแล้วกัน เอาเผลอทุบทิ้งอีกอ่ะตัดแป๊บ อ่ะเมื่อกี้ก็ได้ไปเก็บแอปพลิคอนเพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง เอาเผาไว้แล้ว มาเผาบอลเสร็จแล้วตีบอลเสร็จแล้วเหลือครับ ปุ่มปุ่มปุ่มตุ่มอยู่ไหนนี่นี่ ครับอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ จึ๊บเป็น12ลูกแล้ว เฮฟวี่บอล นี่ก่อนนี่ก่อน จึ๊บ แล้วก็นี่ฟาสบอล โอ้โห บอลเริ่มเยอะแล้ว ไอ้นี่มันขายไม่ได้อะ EPO ขายไม่ได้ เออ ฮะ ครับเสร็จแล้วใช่ไหม จัดของกัน ของเริ่มมัวตัวแล้ว สาเหตุที่อยากจับไลโควะเนี่ยอยากใส่ Zap Cannon ให้มัน อุตส่าห์ซื้อมา <laughs> จะไม่ได้ใช้เฉยเลย เนี่ย จัดของดีๆบอลอยู่นี่นี่นี่ เอ้าเหลือนี่ จึ๊บจึ๊บ Quick Ball อีก9ลูก ใส่ไหนดี อย่างนี้แหละ มารอ นี่ นี่ Ultra Ball อีกกี่ลูกเนี่ย5ลูกเอง จึ๊บเปี้ยง ฮะ มีอยู่14อัน14อันครับไอ้นี่แล้วกัน Fast Ball อย่ามาเผื่อมาเผื่อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วครับไอ้นี่เพิ่ม เดี๋ยว12ใช่ไหม12 12ปึ๊บ เป็น20พอดี เผาไปอันไหนดี นี่เหลือ7อัน ไปเหมือนเราจะมีไม้เยอะอยู่นะ เอาไม้นี้ก็ได้ จึ๊บจึ๊บ ครับ ไม้คนละแบบเลย dark oak กับไอ้นี่ มา ปึ๊บปึ๊บ มีอีกไหมเนี่ย นี่นี่ ไอ้นี่ นี่ดีกว่านี่ดีกว่า38อัน เหลืออะไรอีกไหมเนี่ย คิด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  จ้างมันเถอะเอาแค่นี้พอแล้ว มาตีต่อกี่นาทีแล้ววะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงรบกวนสักหน่อย ข้างล่าง ข้าง <laughs> ล่างลุงมาไงเลย กินนู่นกินนี่กัน ทุบไปเฮ้ยขาวๆนั่นอะไร อ๋อฐานบอลนึกว่าอะไร นึกว่าเราครับไอ้นั่นมาพรีเมียร์บอล แหม ที่ตีรูบี้จะพังแล้วจะพังแล้ว เป๊ก เป๊ะ อ่ะ ติง เผาเสร็จยังเอ่ย22อันน่าจะพอแล้ว อ่ะครับครับไปเรื่อยๆแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ มีอันต้าบอล9ลูกเองว่ะ เก็บตังค์ซื้อน่าจะดีกว่าวะ มา ทุก part เราสัญญาไว้แล้ว Lucky Block อย่างน้อยต้อง16อันนะ เอา16ก็ได้ ruby เท่าไหร่วะเนี่ย ruby 16โอ้โหโคตรแพง ruby ไม่ค่อยจะมีด้วย นี่แหละแล้วกันทองแล้วกัน นี่ จึ๊บ จึ๊บ16 เปิดสักหน่อยเดี๋ยวค่อยครับแล้วกัน ตรงนี้แหละ โอ้โหแบบมันยังไม่โหลดจริงว่ะ บินแป๊บ ชนโอ้โหไม่โหลดหนักเลย ไป D2 ก็ได้วะ เอา D2 ไม่โหลดเลยวะ อ๋อ เป็นไรนี่ มา โอเค ตำนานจะเกิดไหมนี่ ไม่เกิดนะอย่าเกิดนะเอ้า ไฟก้อนวะตัวใหญ่ด้วย มาม้าไฟ เอ้ย โปเกมอนเริ่มต้น โปเกมอนดึกดำบรรพ์ ไม่ได้ เอ้า <laughs> เกโคการาชิ เราได้แล้วเราไม่ต้องไปสนใจมัน เอ้ามาขวางทางอีก เพนกวินเอ้าเพนกวินเอ้ยไนท์สแลช อ้าว ไนท์สแลช ดับอะไรมานี่แมว จึ๊บ เมลิป ไม่ได้ เออ ไอ้ดาว ปลาดาว นอนจึ๊บโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยัง ป่านนี้ทำบอลพอแล้ว <laughs> จึ๊บ จึ๊บปึ๊บ จะทำบอลจะพอจริงเหรอ กี่นาทีวะขอดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ16กว่าละ เอาอีกสักหน่อยก็ได้ไหม เออ ให้เราไม่ได้ทำฐานไว้เหรอ เออไม่มีแลกฐาน <laughs> เออ นะ โอ้แร่มาไว้กล่องนี้เลยดีกว่า อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่ นี่ แร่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  มีอีกไหมนี่ อีกไหม อ่ะ ยัดเข้าไป ไม่งั้นแม่งปนกันมั่ว เอาอะไรแลกดีวะ ต้องอันนี้ต้อง16ว่ะ Ender Pearl เท่าไหร่วะ Ender Pearl 4นู่นน่ะ <laughs> เอ๊ มีแต่ทองกับ emerald เอา emerald แล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มา32นะวันนี้ จัดเต็มก็ได้32อัน16 16เป็น32จึ๊บ เอ้าเกโรมัสึ แมงกี้เอ้า ในสแลชดับไปแล้ว ดับเบอร์รี่อะไรมาเนี่ย จึ๊บ ตัวนี้อยากได้ แต่โอ้โห โอ้โห กุ้ง กุ้งมังกรหรือเปล่าเนี่ยตัวโคตรใหญ่ เซล ตัวใช้นี่มันต่างกันยังไงวะ เอามาดูแป๊บหนึ่ง มันต่างกันยังไงวะใช้นี่แม่งแค่มีแสงขึ้นมา ใช่ไหม เนี่ย หรือว่าสีมันเปลี่ยนไปหน่อย ตรงไหนเปลี่ยนสี สีตัวมันขาวกว่าปกติเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันสีซีดกว่าปกติ หน้าไม่จมูกไม่เปลี่ยน เดี๋ยวขอบตาแล้ว ตาสีตาเปลี่ยนนะสีตาเปลี่ยน เก็บไว้เก็บไว้ เออช่างมันเอามาก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราโอ้โห โปเกมอนเริ่มต้นมาเต็มแล้วนี่ไง ฟูจิบานะ ดาเนะอันนี้ดาเนะไม่ใช่บานะ อ่ะ ที่เปิดไปโอ้โห วันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอเลคิดเราจับไปยังวะ โอ้โหอยากได้อยากได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยลิก เนี่ยติดพาราไลแล้ว ลิก โอเคโอเค ควิกบอล ตัวโคตรใหญ่โห ไก่ไฟตัวใหญ่ว่ะอ้าว ไก่ไฟ Quick Attack มาเหรอ เอาอะไรฟาดบอล อ้าว ไม่ปาด้วย อ่ะได้ละ ทิปเวล73ตัวอะไรวะเกคงอะ มา ถือเบ็ดทำไม ลูกสุดท้าย ติ๊บ โอ้โห นี่ขอฟาร์มเวลสักหน่อย ติ๊บ ในสแลช ไม่ตายวะ ในสแลชเรียบร้อย เฮลเวล20เอาก็เอาไหมเอาลองดู ควิกบอล คาแม็กตัวใหญ่ เอาไปอาจจะเอาไปแทนกันได้ ได้แล้วบอลเดียวติดว่ะ เอาชาลิสัตเวล72เรียบร้อย เหมือนเห็นเทรนเนอร์อยู่หน้าหายไปแล้วโดนฟูจิดาเนะแดก นี่ อีกคนหนึ่งนี่คนใหม่ไอตัวนี้ ไอนี่แพ้ไฟจำได้แต่ไม่มี เวล21ได้ลิสถ้าหลับ อ่ะ ไอยายาเกิดตรงหน้าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกชาลิศาสตร์เนี่ยเอาเล้ง โอ้เราเร็วกว่าวะ เอา drop มาอีกอันทำไมวะ drop อีกอันทำไมวะ <laughs> อะไรของมัน เอาไปขายดีไหม เอาไปขายดีกว่า ขายเลย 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 ขายได้ไหมนี่ จิ๊บ ขายไม่ได้วะ drop มาทำไมเนี่ยนี่ใช่เทรนเนอร์ไหม ไม่ใช่ ชาวบ้านวะ เอาลุงซานต้าอีกแล้ววะ มีเมแทงเกิดด้วย ไหนดูลุงหน่อย เป็นมูฟติวเตอร์ไปแล้ว Dragon Ascent ไม่มี โลคิกอะ Dragon Ascent เราก็ไม่มีของแลกอยู่ดีอะ ถ้ามันแพงมาก มีตัวอะไรนะจำไม่ได้วะถ้ามันเป็น one hit KO ตัวอะไรวะ ตัวแมวน้ำหรืออะไรสักอย่าง มันมีอยู่ประมาณหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ฟรีเซอร์ก็มี เป็นเชลคูหรืออะไรอะ เหมือนท่าฟิชชัวของการ์ดอน ทีเดียวตาย แต่มันจะ random โอกาส อ่ะ เปลี่ยนตัว เอาอันไหนวะ นี่ เดียอกซี่ ใหญ่แค่ไหน ตัวใหญ่เกือบจะใหญ่ที่สุดสาย attack แล้ว <laughs> speed น้อยด้วย แล้วเราเอาบอล speed จับ อันนี้ attack special defense น้อย Water Pulse Aqua Tail ตัวเก่าเรามีอะไร ตัวเก่าเราอยู่ไหนอยู่นี่ ตัวเก่าเราตัวเล็กด้วยมี Water Pulse Aqua Tail Iron Defense ไอ้นี่ดีกว่าวะ ตัวเก่าเราเวล 47 <laughs> นี่เวลน้อย เราสะสม เรียกว่าอะไร อีวุยดีไหม เออ ก็ <laughs> ใส่ดักแล้วจับมันทำไมวะ อ๋อ มันตัวใหญ่เลยจับมา ไอ้นี่ก็ตัวใหญ่เลยจับมา นี่ตัวฮิวเวล60อ่ะ น่าใช้อยู่ แต่ธาตุไฟเรามีแล้วอะดิ อ่ะ งั้น part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มาทำบอล Engine Power ทิ้งไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like และกด Subscribe กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม แล้วก็ฝากแชร์คลิปไปให้คนอื่นดูที่เฟซที่ไลน์อะไร ต่างๆ ช่วยแชร์กันหน่อยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ตกหลุมเฉย